สระเอะสระเออ น้องๆจะได้พบกับสระเอะสระเออครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจาก สระเอะอ่านว่า เอะ สระเอะคือสระเสียงสั้น เกิดจากสระสามรูปผสมกัน คือสระเอนำหน้า ตัวอตามมา และสระอะอยู่หลัง พยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางระหว่างสระเอกับตัวอ อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระเอะ น้องๆครับ เรามาดูวิธีการเขียนสระเอะที่ถูกวิธีกันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำ การสะกดคำและความหมายคำที่ใช้สระเอะกันนะครับ เริ่มจากคำว่า เลอะ คำว่าเลอะ มาจากลอลิงผสมกับสระเอะสะกดว่า ลอ เอะอ่านว่า เลอะ เปรอะ คำว่าเปรอะมาจากปอปลารอเรือผสมกับสระเอะสะกดว่า ปอ รอ เอะอ่านว่า เปรอะ เครอะ คำว่าเครอะมาจากขอไข่รอเรือผสมกับสระเอะสะกดว่า ขอ รอ เอะอ่านว่า เครอะ เกรอะ คำว่าเกรอะมาจากกอไก่รอเรือผสมกับสระเอะสะกดว่า กอ รอ เอะอ่านว่า เกรอะ เยอะ คำว่าเยอะมาจากยอยักษ์ผสมกับสระเอะสะกดว่า ยอ เอะอ่านว่า เยอะ เลอะ หมายถึง เปื้อน เปรอะ เลือน ปะปน เปรอะหมายถึง เปื้อน เลอะเทอะ เปียกแฉะ เครอะหมายถึง เปื้อนคราบสกปรกมากมาย เกรอะหมายถึง กรองทำให้น้ำหมดไป สะสมอยู่มาก เยอะ หมายถึง มากเหลือหลาย มีถมไป ไปเราไปรู้จักกับสระเออกันบ้างนะครับ สระเออ อ่านว่า เออ สระเออ คือ สระเสียงยาว เกิดจากสระสองรูปผสมกัน คือ สระเอนำหน้า ตัวออยู่หลัง พยัญชนะต้นอยู่ตรงกลาง เวลาอ่าน อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระเออ น้องๆครับ เรามาดูวิธีการเขียนสระเออที่ถูกวิธีกันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำ การสะกดคำและความหมายคำที่ใช้สระเออกันนะครับ เริ่มจากคำว่า เชอ คำว่าเชอ มาจากชอช้าง ผสมกับสระเออ สะกดว่า ชอ เออ อ่านว่า เชอ เจอ คำว่าเจอ มาจากจอจาน ผสมกับสระเออ สะกดว่า จอ เออ อ่านว่า เจอ เธอ คำว่า เธอ มาจากทอทง ผสมกับสระเออ สะกดว่า ทอ เออ อ่านว่า เธอ เรอ คำว่า เรอ มาจาก รอเรือ ผสมกับสระเออ สะกดว่า รอ เออ อ่านว่า เรอ เยอ คำว่า เยอ มาจาก ยอยักษ์ ผสมกับสระเออ สะกดว่า ยอ เออ อ่านว่า เยอ เชอ หมายถึง คำที่ใช้เข้าคู่กับคำ บำเรอ เช่น บำเรอเชอพัก เจอ หมายถึง พบ เห็น ประสบ ประจวบ เธอ หมายถึง คำใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย มักใช้ในระหว่างเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน เรอ หมายถึง อาการอย่างหนึ่งที่ลมในกระเพาะเฟ้อออกทางปาก เยอ หมายถึง ยกย่อง ชมเชย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องสระเออะสระเออ สนุกกันไหมครับ ในคราวหน้าเราจะมาพบกันเรื่องอะไรนั้น น้องๆต้องลุ้นกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ